ข้อ 2 ปุ๋ย 12 ถุงใส่ต้นมะม่วงต้นละเท่าๆกันได้ 100 ต้น ถ้าในสวนมีต้นมะม่วง 175 ต้น แต่ละต้นใส่ปุ๋ยในปริมาณเท่าเดิม ต้องใช้ปุ๋ยกี่ถุง ถ้าต้นไม้ 100 ต้น ใช้ปุ๋ยกี่ถุงคะ 12 ถุง และถ้าต้นไม้ 1 ต้นจะใช้ปุ๋ยกี่ถุง เราก็ต้องนำ 100 มาหารนะคะ ก็จะได้เศษ 12 ส่วน 100 ก็คือถ้า 1 ต้น จะใช้ปุ๋ยเศษ 12 ส่วน 100 ถุง แล้วถ้ามี 175 ต้นล่ะคะ ก็ต้องคูณด้วย 175 ทำการตัดเลข 100 กับ 175 โดยใช้สูตรคูณ 5 5 คูณอะไรจะได้ 10 5 คูณ 2 เป็น 10 5 คูณอะไรจะได้ 0 5 คูณ 0 ได้ 0 ต่อไป 5 คูณอะไรไม่เกิน 17 5 คูณ 3 เป็น 15 15 แล้วนับให้ถึง 17 15 แล้ว 16 17 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 2 5 คูณอะไรจะได้ 25 5 คูณ 5 เป็น 25 ต่อไปตัดเลข 20 กับ 35 โดยใช้สูตรคูณ 5 5 คูณอะไรจะได้ 20 5 คูณ 4 เป็น 20 5 คูณอะไรจะได้ 35 5 คูณ 7 เป็น 35 ต่อไปตัดเลข 4 กับ 12 โดยใช้สูตรคูณ 4 4 คูณอะไรจะได้ 4 4 คูณ 1 เป็น 4 4 คูณอะไรจะได้ 12 4 คูณ 3 เป็น 12 ตัวส่วนเป็น 1 แล้วนำเศษคูณกันนำ 3 คูณ 7 3 คูณ 1 เป็น 3 3 คูณ 2 เป็น 6 3 คูณ 3 เป็น 9 3 คูณ 4 เป็น 12 3 คูณ 5 เป็น 15 3 คูณ 6 เป็น 18 3 คูณ 7 เป็น 21 เศษ 21 ส่วน 1 มีค่าเท่ากับ 21 ข้อ 2 ปุ๋ย 12 ถุงใส่ต้นมะม่วงต้นละเท่าๆกันได้ 100 ต้น ถ้าในสวนมีต้นมะม่วง 175 ต้น แต่ละต้นใส่ปุ๋ยในปริมาณเท่าเดิม ต้องใช้ปุ๋ยกี่ถุง ตอบ 21 ถุง อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ